บทที่สามสิบแปด เบื้องหลังอันซับซ้อน กระบี่สายฟ้าขณะจะปฏิบัติตาม หลวงจีนไว้ผมเม้งทงพลันกล่าวว่า ช้าก่อน นักงังเล้งกล่าวเสียงเย็นเยียบท่านยังรอคอยอันใดหรือรอบ่งบอกเรื่องราวแก่ท่านประการหนึ่ง งักงังเล้งท่านเข้าใจว่าเรื่องระหว่างตำหนักเรากับท่านยุติลงแล้วหรืองักงังเล้งฉุกใจคิดกล่าวว่าข้าพเจ้ากำลังรอให้นายเหนือท่านรุดมาช่วยเหลือ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงสายหน้ากล่าวว่า เราไม่ได้หมายถึงชนชั้นผู้นำของตำหนักเรา งักงังเล้งหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่าอย่างนั้นจะมีผู้ใดตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราอีกหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่า เราไม่คิดบ่งบอกชื่อฉายาของมันต่อท่านเนื่องเพราะมันจะบอกแก่ท่านเองเพียงขอบอกว่ามันมีฝีมือเหนือล้ำกว่าเรามากมายนักตำหนักโลกัน คิดเกลี้ยกล่อมมันเข้าสังกัดเป็นเวลานานดังนั้นเอาอกเอาใจตลอดเวลาแต่มันไม่ชมชอบออกท่องเที่ยวจนบัดนี้ยังไม่รับปากสังกัดตำหนักโลกันแต่เพราะเรื่องของอาตมา เราเชื่อมันว่ามันต้องรุดมาสอบหาท่านนักหลังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาท่านยังมีวาจาใดจะกล่าวหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่าดูจากท่าทีของท่านคล้ายไม่เห็นคนผู้นั้นอยู่ในสายตา เราใคร่ขอน้อมเตือนว่าท่านกำลังพลาดผิดอย่างมหันต์ งักงังเล้งแค่นหัวรอกล่าวว่า ท่านหมายความว่าข้าพเจ้าจะถูกฆ่าหรือ ไม่ผิดท่านบ่งบอกเรื่องเหล่านี้ต่อเราเพราะต้องการให้ข้าพเจ้าเลิกลากับมันโดยสันติหรือหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่า นั่นเป็นหนทางสายเดียวที่ท่านจะรักษาชีวิตรอดสืบไป แต่ทว่าเป็นไปไม่ได้ เนื่องเพราะข้าพเจ้าฆ่าท่านดังนั้นคนผู้นั้นจะไม่ยอมเลิกลากับข้าพเจ้าโดยสันติใช่หรือไม่เป็นเช่นนั้นจริงบัณฑิตเหนือลิขิตอดสอดคำไม่ได้ หลวงจีนใหญ่คนผู้นั้นมีความสามารถเลิศล้ำ จนเป็นผลคุกคามต่อความปลอดภัยของงักปังจู้จริงหรือ หลวงจีนไว้ผมเมงทงกล่าวว่าเจตนาของท่านคือต้องการให้เราบ่งบอกกระจ่างชัดกว่านี้ใช่หรือไม่อัคคีทรงพลังไม่เคยใช้สมองครุ่นคิดมาก่อนพอฟังรีบสอดคำขึ้น หลวงจีนใหญ่ท่านหากยินยอมบอกทั้งหมดก็มิต้องขบคิดคาดเดานับเป็นเรื่องประเสริฐแท้บัณฑิตเหนือลิขิตรีบกล่าวว่าเล่าสี ท่านกล่าวให้น้อยลงสักสองประโยคได้หรือไม่ หรือครานี้เรากล่าวผิดพลาดอีกหรือ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวเสริมขึ้น เด็กน้อย สรรพสิ่งไม่ยากเย็นเท่าขอร้องคน พวกพ้องท่านมิยินยอมขอร้องเราจึงสงบปากคำไว้ ขี่ทรงพลังเข้าใจในบัดดลกล่าวว่าดูถ้าเรากล่าวผิดพลาดอีกคราจริงๆแค่แต่หลวงจีนใหญ่ท่านยินยอมบอกออกมาเองหรือไม่ หลวงจีนไว้ผมเม้งทง กล่าวเสียงเย็นชาอาตมาคิดบ่งบอกให้กระจ่างชัดกว่านี้จริง เพื่อมิให้ทุกท่านเข้าใจว่าเรากล่าววาจาข่มขู่ขวัญพวกท่านอย่างโคมลอยประเสริฐมากพวกเรากำลังร้างหูรอรับฟังหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกวาดตามองผู้คนรอบบริเวณสุดท้ายจ้องจับบนใบหน้างักงังเล้งกล่าวว่างักเสี่ยวเหียบต่ำใต้ไม่มีคนเพียบพร้อมสมบูรณ์โดยไร้ข้อบกพร่องตำหนิเพราะเหตุนี้คนที่เราเอ่ยอ้างถึงก็มีจุดอ่อนข้อบกพร่องประการหนึ่งงักงังเล้งแค่นหัวลอกกล่าวว่าและท่านร่วงรู้ถึงจุดอ่อนของมันหรือไม่ใช่เราร่วงรู้ หากแต่เป็นตำหนักโลกันสืบทราบได้ เราเพียงรับคำสั่งจากท่านประมุขตำหนักให้ดำเนินการ แต่มันยังเข้าใจว่าเป็นความคิดอาตมา ดังนั้นความเป็นตายของเรา มีส่วนสำคัญต่อมันอย่างใหญ่หลวงอัคคีทรงพลังกล่าวถามว่าท่านรับคำสั่งให้ดำเนินการใดเราออกคำสั่งให้เหล่าบริวารคล้ากลุ่มสตรีงามละแวกใกล้เคียง ส่งมอบต่อคนผู้นั้น นักงังเล้งเข้าใจในบัดดล ที่แท้บุคคลที่หลวงจีนไว้ผมเม้งทงเอ่ยอ้างถึง มีจุดอ่อนอยู่ที่มักมากกามคุณอัคคีทรงพลังกับคำรามอย่างขุ่นแค้น ทรงมอบท่านยึดถือผู้คนเป็นอันใดแล้ว หลวงจีนไว้ผมเม้งทง ยิ้มพลางกล่าวว่า เป็นสินค้าหรือสินค้าที่ใช้เกลี้ยกล่อมยอดฝีมือ อันดับสูงผู้หนึ่งเข้าสังกัดตำหนักโลกันอัคคีทรงพลังโทสะปะดังตวัดฝ่ามือขวาขึ้น หมายกลาดฟาดใส่หลวงจีนไว้ผมเม้งทง บัณฑิตเหนือลิขิตถลันปราดมา คว้ากลุ่มข้อมืออัคคีทรงพลังไว้ทักถามว่าช้าก่อนหันหน้าหาหลวงจีนไว้ผมเม้งทงเอ่ยสืบต่อฝีมือพวกท่านต่ำช้าสามานักแต่คนผู้นั้นยิ่งบัดซบไร้ยางอาย หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวอย่างภาคภูมิ มันไร้ยางอายจริงแต่ตำหนักโลกัน รู้สึกปลาบปลื้มปิติที่มันสามารถไร้ยางอายปานนี้ มิเช่นนั้นตำหนักเราคงไม่อาจเกลี้ยกล่อมเข้าร่วมสังกัด งักงังเล้งเงียบงันตลอดเวลาห่วงสมองขบคิดใคร่ครวญอย่างเร่งร้อน เพราะว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติวิสัยมากหลาย หวนนึกถึงเฮงสีเกียก สื่อคุยโหตอนส่งมอบตนมาเสนาบดีขาวกลับออกจากวัดหวกหัวยี่ก่อน ตามเหตุผลวัดหัวหัวยี่เป็นสถานชุมนุมยอดฝีมือตำหนักโลกัน เสนาบดีขาวไม่บังควรปล่อยปละละเลยปานนี้ เสนาบดีขาวกริ่งเกรงว่าการมาของตนเป็นแผนอุบายลึกล้ำจึงหลบลี้หนีหน้าก่อน ยินยอมสละหลวงจีนไว้ผมเม้งทงและพวกเพื่อกระตุ้นคนผู้นั้นมาจัดการตน ความคิดวูบวาบดุจสายฟ้างักกังเล้งทดลองเรียบเคียงถามว่า หลวงจีนใหญ่ท่านมั่นใจว่าคนผู้นั้นสามารถล้างแค้นแทนท่านหรือ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่าความนี้เราไม่ขอระบุมันแต่เชื่อมั่นว่าท่านมิกล้าต่อแยรังควานมัน มันมีฝีมือสูงเยี่ยมยิ่งหรือ เพียงวิชาฝีมือย่อมไม่อาจสยบท่านยังมีสาเหตุอื่นอีกจนบัดนี้งักกังเล้งยังไม่ทราบว่าคนผู้นั้นเป็นใครต้องลอบขุ่นข้องใจกล่าวเสียงเย็นชาท่านยกย่องวิชาฝีมือข้าพเจ้าเพียงนี้ มีรู้สึกถอนศักดิ์ศรีของตัวเองไปแล้วหรือหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่าแม้แต่ดาบมรณะโก้เศร้าเทียนยังจบชีวิตในเงื้อมือท่าน เราไม่อาจต้านทานรับมือท่านนับเป็นเรื่องที่อยู่ในความคาดคำนวณแต่แรก ไม่มีใดเสื่อมเสียศักดิ์ศรี งักกังเล้งกล่าวว่า เสนาบดีขาวสมควรทราบว่า ท่านไม่ใช่คู่มือของข้าพเจ้ากระมัง หน้าซีดขาวของหลวงจีนไว้ผมเม่งทง พลันแปรเปลี่ยนไปคล้ายจนบัดนี้ค่อยฉุกคิดถึงความนี้ งักกังเล้งกล่าวอีกว่า พร้อมกันนั้นเสนาบดีขาวก็ทราบล่วงหน้าว่า เฮงสิเกียกและซือคุยโห จะส่งข้าพเจ้ามายังวัดหวบหัวยี่ใช่หรือไม่ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงหน้าแปรเปลี่ยนอีกคราขมวดคิ้วเข้ามา ขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างลืมตัว งักกังเล้งกล่าวเสียงเย็นชา หรือท่านไม่คาดคิดว่าเสนาบดีขาวสมควรรั้งอยู่ที่นี่เพื่อปิดชีวิตข้าพเจ้ากับมือ เป็นการล้างแค้นให้กับเสนาบดีดำดาบมรณะ หลวงจีนไว้ผมเมงทงผ่านเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า เราเข้าใจว่าท่านคิดบ่งบอกอันใดต่อเราแล้วท่านไม่เชื่อถือวาจาของข้าพเจ้า เราเชื่อถือสนิทใจ ทั้งยังสามารถบ่งบอกรายละเอียดเพิ่มเติมแก่ท่าน ยักษ์กังเล้งกล่าวเสียงเนิบนาบ ข้าพเจ้ากำลังรับฟัง หลวงจีนไว้ผมเมงทงกล่าวว่าเมื่อคืนเสนาบดีขาวออกจากวัดคืนหนึ่งเช้าวันนี้หวนกลับมาบอกว่าเฮงสีเกียกจะควบคุมตัวท่านมา จากนั้นมันก็จากไปท่านคาดว่าเมื่อคืนมันไปที่ใด ยักษ์กังเล้งฉุกคิดด้วยปัญญาไวกล่าวว่า ตึกที่พำนักของสำนักทะเลเหนือ ไม่ผิดมันต้องไปยังที่นั้น ด้วยพลังการฝึกปรือของมัน ย่อมสามารถลอบเร้นเข้าตัวตึกโดยที่พวกท่านไม่รู้สึกสำนึกดังนั้นเพราะว่าพวกท่านกำลังวางแผนดำเนินการ งักกังเล้งกล่าวเสริมขึ้นดังนั้นคาดคำนวณวาระสุดท้ายของวัดหัวหัวยีไว้ล่วงหน้าแต่แรกหลวงจีนไว้ผมเม้งทงฝืนยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า งักกังเล้งท่านมีไหวพริบปราดเปรื่องนัก หากแม้เราสามารถคาดคำนวณเยี่ยงท่านครึ่งหนึ่งเหตุการณ์ในวันนี้จะแปลเปลี่ยนกลับกลายท่านสำนึกเสียใจที่หลงกลเสนาบดีขาวแล้ว และแม้สำนึกเสียใจแต่ก็สายเกินการ บัณฑิตเหนือลิขิตพลันสอดคำขึ้นท่านมิคิดล้างแค้นหรือ หลวงจีนไว้ผมเม้งทงก้มลงมองกระบี่ที่ปักตรึงอยู่ทรวงอกด้านขวาของตัวเองกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าเรายังสามารถมีชีวิตรอดสืบไป จนมีโอกาสล้างแค้นได้หรือท่านไม่จำเป็นต้องล้างแค้นเอง หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามต้องการให้มันแพร่งพรายความจริง จึงกวาดตามายังงักกังเล้งกล่าวว่าเราหากบอกบอกเรื่องราวที่ล่วงรู้แก่ท่านจนหมดสิ้นอาจมีส่วนช่วยเหลือแก่ท่านแต่นั่นเป็นเพียงอาจจะตำหนักโลกันวางแผนไว้เป็นมั่นเหมาะแล้วท่านมิอาจหลีกเลี่ยงจากการเผชิญหน้ากับคนผู้นั้นเด็ดขาดบัณฑิตเหนือลิขิตเห็นฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมแพร่งพรายรายละเอียดของแผนการตำหนักโลกันต้องรอบร้อนรุ่มใจกล่าวว่าตำหนักโลกันทรยศต่อท่าน ท่านยังปกปิดเรื่องราวให้กับมันใหญ่กันต่อให้มันไร้เมตตาเรามิอาจไร้คุณธรรมงักกังเลงรอบทอดถอนใจสอดคำขึ้นหลวงจีนใหญ่ยากนักที่ท่านมีความคิดอ่านเช่นนี้หลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวว่าฮ่าฮ่านี่เรียกว่าคนคลาใกล้ตายวาจาล้วนเลิศล้ำงักกังเล้งผงกศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้ามีมีวาจาจะกล่าวอีกหลวงจีนไว้ผมเม้งทงกล่าวอย่างจริงจัง แต่เรามีเรื่องอีกประการหนึ่งคิดบ่งบอกตำหนักโลกันได้ฆ่ากลุ่มดรุณีงามนางหนึ่งควบคุมตัวอยู่ภายในวัดตระเตรียมส่งมอบตัวคนผู้นั้นท่านต้องคอยรับการต่อสู้ระลอกใหม่แล้วงักกังเล้งหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ความหมายของท่านคือคนผู้นั้นกำลังจะเดินทางมารับตัวดรุณีนางนั้นหรือหลวงจีนไว้ผมเม้งทงผงกศีรษะไม่แพร่งพรายอันใดอีกกล่าวว่างักเสี่ยวเหียบชายคนถอนกระบี่ออกมาเถอะ งักกังเล้งขยับเขยื้อนริมฝีปากไม้กล่าวกระไรแต่แล้วกล้ำกลืนไว้ผงกศีรษะต่อกระบี่สายฟ้าคราหนึ่ง กระบี่สายฟ้าพลิกข้อมือขวาบิดวูบปลายกระบี่ที่จมลึกอยู่ เลือดเนื้อหลวงจีนไว้ผมเม้งทง กรีดผ่านขั้วหัวใจมันจากนั้นถอนกระบี่ออกเบี่ยงวูบมาด้านข้าง หลวงจีนไว้ผมเม้งทงคลางหนักๆโลหิตฉีดพุ่งจากล่างเป็นลำยาวล้มหงายลงกับพื้น ศีรษะห้อยพับมาด้านข้างสิ้นใจตายแม้แต่มันก็คิดไม่ถึงว่า สามารถตกตายอย่างรวบรัดหมดจดเช่นนี้ งักกังเล้งกวาดตามองหลวงจีนไว้ผมเม้งธงบนพื้นแวบหนึ่ง หันหน้ามายังบัณฑิตเหนือลิขิตกล่าวว่าพวกเราเห็นเจ้าสำนักทะเลเหนือสองสามีภรรยาหรือไม่บัณฑิตเหนือลิขิตรีบกล่าวว่าเมื่อครู่มันสองสามีภรรยาและธิดายังช่วยเหลือพวกเราเข็นฆ่าประหารบริวารตำหนักโลกันอยู่กลางลานตึกอาจบางทีเห็นพวกเรากำลังสอบปากคำหลวงจีนไว้ผมเม่งธงจึงไม่เข้ามาอย่างนั้นไปเชื้อเชิญทั้งสามเข้ามาเถอะบัณฑิตเหนือลิขิตรับคำ หันกายออกจากโบสถ์เพิ่งมารู้ถึงประตูโบสถ์พลันเห็นหวยเอี่ยมฮูผิวปราดเข้าโบสถ์อย่างเร่งร้อนปากกล่าวว่า งักเสียวเหียบนอกโบสถ์ปรากฏที่หวยซิ่งกุลเทพเจ้าสมุทรแห่งเกาะจินอ้วงเต้านำบริวารสิบแปดคนรุดมากักบิดามารดาข้าพเจ้าไว้ท่านรีบออกไปชมดู บัณฑิตเหนือลิขิตหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวอย่างตื่นเต้นตระหนกเทพเจ้าสมุทรสีหน้าท่าทีของบัณฑิตเหนือลิขิตทำให้งักกังเล้งใจเขม็งตึงเครียดขึ้นกล่าวว่าท่านเคยพบผ่านคนผู้นี้มาหรือ กล่าวพลางสาวเท้าปราดออกจากโบสถ์หวยเอี่ยมหูใจร้อนรุ่มดุจมีกองเพลิงเผาผลาญ งักกังเล้งพอเคลื่อนไหวนางก็พลิ้วกายนำหน้าไปก่อนฮุงจู้หยกขาวกระบี่สายฟ้าและพวกตามติดอยู่ด้านหลังงักกังเล้งทยอยออกจากโบสถ์บัณฑิตเหนือลิขิตเดินเหินพลางกล่าว ปังจู้คนผู้นี้มีความเป็นมาใหญ่หลวง แม้แต่ตำหนักโลกัน ยังไม่กล้าบุกลุกเกาะฉินอ้วงเต้าของมัน มิทราบคราครั้งนี้มันเข้าสู่แผ่นดินตรงง้วนสืบเสาะถึงที่นี้ใหญ่กัน งักงังเล้งขบคิดอย่างว่องไว หรือการมาของเทพเจ้าสมุทรมีส่วนสัมพันธ์กับอิสตรีที่ถูกตำหนักโลกันฆ่ากุมมาควบคุมตัวในที่นี้บัณฑิตเหนือลิขิตเห็นงักกังเล้งเงียบงันจึงกำชับว่า ปังจู้พวกเราไม่อาจต่อแยรังควานมัน งักกังเล้งกล่าวด้วยความหมายลึกซึ้งเกรงว่าเทพเจ้าสมุทรจะรังควานพวกเราแน่แล้ว นี่เราฟังวาจาพวกพ้องเอ่ยสืบต่อเจ้าสำนักทะเลเหนือสองสามีภรรยา ตกอยู่ในวงล้อมข้าพเจ้าต้องออกไปชมดูจบคำก้าวออกจากโบสถ์พระประธานพุ่งปราดไปยังกำแพงล้อมวัดหัวหัวยี่ร่างยามลอยอยู่กลางอากาศพันกอดแกว่งสองแขนลอยตัวขึ้น พลิ้วข้ามกำแพงล้อมที่สูงตระหง่านสามสี่วาและเลี้ยวลงที่เชิงกำแพงนอกเขตวัดสายตายามกวาดมองเห็นที่ซึ่งห่างไปสองวา เจ้าสำนักทะเลเหนือและสตรีศักดิ์สิทธิ์กำลังผนึกพลังหักหานกับบุรุษกลางคนอายุสี่สิบเศษผู้หนึ่งสภาพการต่อสู้ดุเดือดสะท้านขวัญ งักเน้งชมดูเล็กน้อยต้องคำนึงอย่างตื่นเต้นตระหนกคนผู้นี้อายุเพิ่งเข้าวัยกลางคนกลับมีพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาด เจ้าสำนักทะเลเหนือสองสามีภรรยาต้องผนึกกำลังกันเข้าหักหาน มันคล้ายไม่ได้ทุ่มเทอย่างสุดเรี่ยวแรง มิน่าเล่าบัณฑิตเหนือลิขิตจึงบอกว่าตำหนักโลกันไม่กล้าต่อแย่มัน เห็นบุรุษกลางคนนั้นใบหน้าสี่เหลี่ยม หน้าผากกว้างคิ้วเรียวงาม จมูกโด่งเป็นสันประกายตาเจิดจ้าวาวับไว้เคราสามแฉกสวมชุดแพรตัวเนื้อดีตัดเย็บรัดรูปสมสัดส่วน บุคลิกเด่นล้ำเหนือธรรมดา สองมือมันสะบัดกลาดฟาดอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวแต่แฝงพลังแกร่งกล้า จนผู้คนยากต้านรับปะทะได้ เจ้าสำนักทะเลเหนือและสตรีศักดิ์สิทธิ์แม้ทยอยจู่โจมอย่างรวดเร็วดุดันแต่ไม่อาจประชิดใกล้ฝ่ายตรงข้ามแม้สักครึ่งก้าวนอกวงต่อสู้ด้านตรงข้ามกับงักงังเล้งยืนหยดด้วยสตรีงามอายุสามสิบเศษ ตาสุกใสดั่งดวงดาววงหน้าสวยซึ้งสคลานนางหนึ่ง จับตาชมดูการต่อสู้อย่างปลอดโปร่งเยือกเย็น สีหน้านางเฉยชาไม่อนาทร หามีท่าทีหมกมุ่นกังวลแทนบุรุษกลางคนนั้น แสดงแน่ชัดนางมั่นใจว่ามันต้องประสบชัย ด้านหลังสตรีงาม ยืนเรียงรายด้วยนักบู๊ร่างบึกบึน ท่วงท่าฮึกเหิมเหี้ยมหาญจำนวนสามแถวแถวละหกคนรวมทั้งสิ้นสิบแปดคนทั้งหมดสวมชุดแดงแขนเสื้อขาวสะพายกระบี่ยาวครบครัน ขับเน้นถึงความมีระเบียบเรียบร้อยเข้มงวดกวดขัน แฝงกลิ่นอายอันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไม่อาจคุกคามกล้ำกลาย จบบทที่สามสิบแปด